สวัสดีครับแล้วก็อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom และตอนนี้
การอารักขาท่านคุกกี้โฮลี่เบอร์รี่
ผมก็กำลังจะเล่น
คือหน้าที่ของฉัน
ในเรื่องของ ทวีป บี อีส ของภาษา โอเค เดี๋ยวเวลาเล่นด่านต่อ ต่อเลย <coughs>
เจอไอ้บ้าสาววิเตะใช่ไหม
ไม่ อี พี สามมันคือการเจอบอส
ว่าเจอสาววิเตะ
ไม่ ไม่ได้เจอชาวมิติ
มันคือมันคือ
เอาล่ะ เรากด เอาล่ะ เล่นต่อกันเลย และต่อท้ายเราจะมาสุ่มกาชา กันเลย ว้าว โคตรเจ๋งเลย โดนัทอวกาศ ถูเดือ
พี่จะเหมียว
ใช้โดนัทอวกาศ ถ้าลองเปิดใจฟังโดนัทอวกาศทักวันหนึ่งก็อาจจะ เข้าใจที่โดนัทอวกาศ พูด
เดินหน้าจู่โจมหายไปกับความมืด เอ๋ยจงเติบโตงอกงาม หายไปกับความมืด
ยาฮู
ชัยชนะในครั้งหน้ารอเราอยู่
จะยืนสมแต่ไหม
ยังไม่ได้ที และเหมือนเราจะได้ปลดล็อกร่างอวิกของโกซิต มั้ง
ไปต่อสู้
เอ๊ะ
โกซี่ต้องต่อสู้ดูโกซี่นะโอ้โห
เอ้ย ดูภายนอกแล้ว นี่มันด่าน มันดูดนุ่มดู ผงว่างเปล่าสีขาว มิติฟาว เอาละ เรามาส่ง ตู้พูดอัคคี
เอออะไร
ผนึกเปลวไฟชุ่มแห่งตำนาน รวบรวมผนึกเปลวไฟอัน ทรงพลัง และไปต้อนรับคุกกี้พูดอัคคีเลยเพิ่มอัตรา งั้นก่อนที่เราจะไปชม เราต้องสุ่มสมบัติก่อน เกลือเกิน กดสุ่มเลย
จะเชื่อ
อ่ะ มันเป็นแบบนี้เลย มันมันตาแดง นั่นไหนว่าแล้วตาแดง
อืม
กูกิ้วก็หานไอ้นี่จังเลย ว้าวกลัตตี เราจะได้ทำสองยาวแล้วครับ เอาล่ะทุกคนเชื่อผม ไม่ได้โกซีดอเวกชัวร์ครับแบบเป็นตัวเลยนะแบบไม่มีฉาก cutscene อะไรทั้งนั้นเลย ผมเดานะ ไม่ได้โกซีดเป็นทั้งตัวเป็นอเวกหรอกครับ เชื่อผมได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ คงจะไม่ใช่เป็น
คือใคร
ใครเนี่ย อ๋ออัศวินทีรอน คือผมเดานะได้ เป็น
เอ๊ะ
ตัวมั้ง
ใครอะ
เกลือทั้งเพลง โอ้ถ้าหลุดต้องรอการันตีใช่ไหมเออการันตีชัวร์ ว้า เกลืออีกแล้วเลยเนี่ย แถมเกลือสองคูณอีก
จะต่อมีสีเสืออายุ อายุ
กดสุ่มต่อ สุดท้ายก็ไม่ได้ตาหวานอยู่ดี
จะต้องมา
โอ้โหเกลือต่อ มันเกลืออะไรนักหนาไม่รู้แต่ เออลองสุ่มท่านหน่อยก็ได้ คุกกี้สุ่ม เอาละเนาะอีกมากดเลย สิบครั้ง กดเริ่ม ตาแดงอีกแล้ว นี่ไหน นี่ไหนผมทายถูกไอ้ ตาแดงอะไรนักหนาไม่รู้ เล่นต่อเลยแต่ตอนที่เราไป เอาละเรากำลังเข้าถึงละ มันเป็นอะไรไม่รู้ที่จะถึงได้ เกลือ เกลือล้วนๆมาก เกลือแบบ แบบ โอ้ my god
หายไปกับความมืด
จงเติบโตงอก
เดินหน้าจู่โจม
แล้วผมก็ ไปทำให้บาวซูก้ามี candy แล้ว
งอกงาม
ชัยชนะในครั้งหน้ารอเรา
เราเราดู ถึงตรงไหนก็ว่ากันลูกปั้นเกี๊ยวตั้งอยู่ เส้นทางที่มี อ้าว
เดินหน้าจู่โจมหายไปกับความมืด
จงเติบโตงอกงาม
หายไปกับความมืดเดินหน้าจู่โจม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
น่าจะขึ้นมาสูงมากแล้วนะ
ใช่น่าจะสูง
ไม่ค่อยดีกว่ากว่า
อยู่ตรงไหนกันแน่เนี่ย
อารามที่ไม่มีใครมา จะกว้างอะไรกันนักกันหนาละเนี่ย
มันแสดงให้เห็นว่าพลังอำนาจของท่านคุกกี้มิสติกฟลาวมีมหาศาลขนาดนั้นเลยนะสิ
โอ้เหมือนเขาน่าจะเขียนว่ามีมหาศาลผิดเอ๊ะ เออโทษทีครับทุกคน โทษทีครับ ผมเห็นเมาม้าสองตัวแล้วก็มีสระอีแบบขีด ผมอ่านว่าเป็นมีม
เหนื่อยใช่ไหมล่ะคุกกี้รส brown sugar บอกให้รู้ไว้นะว่าฉันน่ะไม่เหนื่อยเลยสักนิดสำหรับฉันที่โลดแล่นไปบนเทือกเขาราวกับอยู่พื้นราบน่ะแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บ
เงียบๆหน่อยเหอะ ไม่หิวกันเหรอ เดี๋ยวข้าแบ่งของร้อนๆอร่อยๆให้กินนะ
สิ่งที่ดูขาวๆนั่นมันอะไร ข้าหมายถึงสิ่งขาวๆที่คุกกี้แฮแทเมคากำลังถืออยู่คืออะไรนะ
ไหนเมื่อกี้บอกให้เงียบๆไง
นี่ก็คือ มันโถสีขาวนึ่งเสร็จร้อนๆ ที่มีไอ้น้ำพวยพุ่งออกมายังไงล่ะ
ดูในไหนก็วาง ดาซัดๆเลย วางยาเหมือนกับ เหมือน บ้านเองมีหนูเลย เออ
ทั้งนุ่มทั้งรสชาติกลมกล่อมรับรองว่าต้องถูกใจแน่
ถูกใจคือแบบเอง เอง ก็คือถูกใจ คือไปเป็นปุ๋ยเลย
ฝ่าบาท กระหม่อมจะชิมให้ก่อนเอง
ชิมก่อนเพื่อน เองไม่ต้องชิมก็ได้ มันแค่ทำให้อร่อย แล้วมันวางยาเพื่อให้นาย ไปต่างโลกแหละ
เพราะบางทีเจ้าแฮแทนั่นอาจจะผสมยาพิษไว้ก็ได้
เฮ้ย พูดงี้ข้าก็เสียใจนะ
คุกกี้ไม่อยากกิน
ไม่เชื่อครับโมแฮกแค่ไหมคะ
อับตุ่มมบ โอ้ อร่อย
อย่ากินหมดสิ บอกว่าจะชิมให้ก่อน แต่ที่แท้ก็เพราะหิวใช่ไหมล่ะ ส่งมาเร็วเข้า ข้าก็อยากกินเหมือนกันนะ
เจ้าพวกนี้นี่เป็นถึงนักรบดาร์กโกโก้แต่กลับโดนหลอกล่ออย่างง่ายดายขนาดนั้นงั้นเหรอ
ท่านคุกกี้ครันช์ช็อกโกชิพก็ลองกินดูสิ ทั้งร้อน ทั้งรสชาติกลมกล่อม เพิ่งจะเคยกินอะไรแบบนี้เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย
อืมฉันเองก็เคยเคลิ้มไปกับอาหารรสเลิศที่สาธารณรัฐแครมอยู่เหมือนกัน
อ้าวเดี๋ยวนะ เฮ้ยแสดงว่าต้องเชื่อมต่อตอนพิเศษ
เออพูดผิดพูดผิดฝ่าบาทกระหม่อมไม่หวั่นไหวไปกับของอร่อยหรอกกระหม่อมอดอาหารเก่งมาก
กินไปเถอะ ไม่ต้องเกรงใจข้าหรอก
ฝ่าบาทท่านก็ลองท้องสักหน่อยเถอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าในอารามมันกว้างใหญ่ จะมีอะไรรอพวกเราอยู่บ้าง
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าฝ่าบาทไม่แม้แต่จะลิ้มรส แล้วพวกเราจะกล้าเอาเข้าปากอย่างสบายใจได้ยังไง
ไม่ดีกว่า ข้ามีอะไรให้คิดนิดหน่อยนะ พวกเจ้าไม่ต้องใส่ใจหรอก
เติมท้องจนเต็มแล้ว ทีนี้ข้าจะแสดงอะไรน่ารักน่ารักให้ดูแล้วกัน ที่จริงแล้วข้าแปลงร่างได้ด้วยล่ะ
ข้ารู้อยู่แล้ว
แทนแทนเป็นไง
โอ้โห สุดยอดไปเลย
เห็นไหม พรสวรรค์ก็เยอะซะขนาดนี้
เปล่า มันแค่ลำบากใจเพราะว่าโทเทมของมัน สั่นแบบผิดปกติ
แถมยังส่งสายตาบ้องแบวเก่งด้วยนะ
ร้อยกว่า
อะไรเหรอหมาป่าครีมหิมะเธอเองก็ทำตัวน่ารักเหมือนกันเหรอ
หมาป่าครีมหิมะ
เจ้าหมา
เออ
เฮ้ย ยอมแพ้ไม่ได้ซะแล้ว ปล่อยท่าไม้ตาย ยืนด้วยขาหลัง ขอกระดูกอันหนึ่งนะ
อืมน่ารัก
โอเคน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของ คำนี้ชัวร์
ก็อยากจะเอากระดูกให้เดี๋ยวนี้อยู่หรอก แต่ดันไม่มีเนี่ยสิ งั้นเอาเมล็ดโกโก้แห้งไหม
นอกจากพวกเราแล้ว ใครเขาจะกินกันเล่า
คงจะรู้สึกผ่อนคลายกันขึ้นแล้วสินะ แต่แบบนี้มันจะดีเหรอ ทว่าดาบของข้า ข้ามั่นใจว่าแยมจิตวิญญาณดูต่างไปจากเดิม และกำลังสั่นไหวอย่างไม่มั่นคง นี่จะเป็นกลอุบายของบีส ที่ซ่อนตัวอยู่ในผืนดินแห่งนี้หรือเปล่านะ
ใช่
หรือเป็นเพราะพลังของข้าอ่อนแรงลง หลังจากไปทวีปบีสยีสมา ทำไมกัน ปณิธานที่จะปกป้องดาบ ก็ยังคงเปี่ยมล้นอยู่เช่นเดิมนี่ ไอซิ่งหิมะรุนแรงจังฮะ ทั้งหมดนี่อาจจะเป็นเพราะหมอกสีขาวที่ทำให้จิตใจและทัศนวิสัยแย่ไปหมดก็ได้
อ่ามีผลใหม่ออกมาอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ยนี่คือป้าใช่ไหม
และคือไม่รู้ว่าโกซีดมันในร้านขายเรือมันจะมีโกซีดขายไหม ขอไปดูแป๊บ เรือปุ๊บ เขาไม่ขายอะ เอาละส่งต่อ เอ็งกอดเลยนะแล้วก็เอ็งกอดสิบครั้ง
พาช่วย
อ่ะฮะ ฮะ เดี๋ยวนะ หวังนะว่าจะได้ตัวใหม่นะ ไม่แมท
ก็ก็คือแหละ
อิงกอด อิงกอดต่อ ฮะ คุณจะไม่ใช่พี่หลักสิบ เทพอัศนี ไอ้หนู ไม่ใช่หน้าที่ของเอง เทพอัศนี
ก็ตรงไหน
ตัวใหม่ก็แย่ละตอนที่เราได้ไปแล้ว เองกดต่อดี หวังได้ว่าคุณจะเป็นพี่หลังสีม่วงนะหวังได้ว่าจะเป็น
คืออะไรอะ
จริงด้วย คือเองแค่
วิ่ง
ข้าต้องการอีกตัวที่ชื่อว่าโฮลี่บูลี่ไม่ใช่ ละเล่นต่ออีก อะจอแจจอ เฮ้นึกถึงไอ้นั่นเลย ฟิซซี่
เดินหน้าจู่โจม หายไปกับความมืด
ลูกท้อเอ๋ย
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
จงเติบโตงอกงาม
หายไปกับความมืด
ว้าว
เป็นไงล่ะ เอาชนะฉันไม่ไหวสินะ
บอกว่าไม่ไป
เดี๋ยวตอนที่สามสิบเราจะได้ของดีเลยเว้ย
ไอ้กู อะไรนะกู
นี่เราจะได้ของดี
เฮ้ยลูกป้าขาเช้าไม่ตื่น
ฮะอะไร ขออ่านก่อนนะ
พาไปอาบน้ำไป อย่าไปไหม
ไอการแจ้งเตือนเมื่อกี้มันคืออะไร
ความเร็วหมดแล้วมั้ง
ไม่ในเกม
อ๋อนึกว่ามันบอกว่าความเร็วหมดแล้วค่ะกรุณาค่ะ คุณอยากไปไหมคะ ถ้าเด็กปากเอาอะไรมากอะสิ
เปล่า
เดี๋ยวมีช่วงในการแกงมันมีช่วง เรีย
เดินหน้าจู่โจมหายไปกับความมืด
ลูกท้อเอ๋ยจงเติบโตงอกงาม
นี่ยอมไม่อาบน้ำให้แก
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
หายไปกับความมืด
อย่าปล่อยโลข้าวนะอย่าปล่อยโลข้าว
อาณาจักรดาร์กโกโก้ จงยั่งยืนสืบไป
ช่วยอย่างเลย ลูกสาวใครที่วะ ลูกสาวพ่อเธอนี่เลย เจ้าจ่าไปเหรอ
คุกกี้รสช็อกโกแลต
แหวกแหกประเทศ
เดินหน้าจู่โจมหายไปกับความมืด
ลูกท้อเอ๋ยจงเติบโตงอกงาม
วิญญาณแห่งการพิทักษ์
หายไปกับความมืด
ลูกท้อเอ๋ย
เดินหน้า
จงเติบโตงอกงาม
จู่โจม
อ่ามีผลใหม่ออกมาอีกแล้ว
โอเคเหลืออีกสิบด่าน
กินมันโถหมดแล้ว ทีนี้ก็ไปต่อกันเถอะ เห็นรูปปั้นขนาดยักษ์ตรงโน้นไหม
ใครเห็นดู
มันคือรูปปั้นที่เหล่าผู้ติดตามของคุกกี้มิสติกฟลาวสร้างขึ้น เพื่อรอคอยวันที่ท่านผู้นั้นจะออกมาจากรังเส้นไหมนั่นเอง
ต้องพูดว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ไหมนะ ดูเหมือนว่าตอนที่มีชีวิตอยู่ คุกกี้มิสติกฟลาวจะทำความดีไว้เยอะเลยนะ รูปปั้นใหญ่ขนาดนี้ ถ้าไม่มีคุกกี้มากมายมาร่วมแรงร่วมใจกัน ก็คงจะสร้างได้ยากมากแน่ๆ
ทว่าถ้ามีแต่คุกกี้ดีๆก็คงจะดีมากเลยล่ะ รู้ๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะ ว่าโลกนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความสุขซะทีเดียวนะคุกกี้แต่ละตัวก็มีเหตุผลเป็นของตัวเอง ซึ่งบางทีก็เกิดเป็นความเห็นแก่ตัว บางทีก็เกิดเป็นความยึดมั่นถือมั่นและความริษยา แม้ท่านคุกกี้มิสติกฟลาวเริ่มปฏิบัติตนไปแล้ว
ทะเลลิสยาม
แต่ก็ยังมีคุกกี้มากมายแห่กันมาที่รังเส้นไหม เพื่อขอพรด้วยนะ แต่ว่านะ พอคำขอเหล่านั้นไม่ประสบผลสำเร็จในทันที คุกกี้บางตัวที่โมโห ก็พยายามจะครอบครอง หรือไม่ก็บุกรุกที่แห่งนี้ เวลาเกิดเรื่องอะไรแบบนั้นขึ้นข้าก็มักจะขดตัวจองซ่อนอยู่ใต้บันได แล้วแอบดูพวกเขาเหล่านั้น ในตอนนั้นแววตาของพวกเขาน่ะ โชติช่วงราวกับไฟที่ลุกโชนเลยล่ะ
โทษทั่วเหรอ
นี่ท่าน ท่านเองก็มีความปรารถนากับเขาเหมือนกันใช่ไหม
ความปรารถนางั้นเหรอ มีสิ แต่ไม่ซับความปรารถนาของข้า ยังคงเป็นการปกป้องอาณาจักรดาร์กโกโก้อยู่ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเหนื่อยยาก ลำบาก หรือเจออุปสรรคใด ข้าก็ปกป้องอาณาจักรด้วยดาบหนึ่งเล่มนี้ ข้าจินตนาการถึงอาณาจักรดาร์กโกโก้ที่ไร้ดาบของข้าไม่ออกเลย เพราะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้น ข้าก็จะยืนอยู่หน้าสุด แล้วขวางมันไว้ให้ได้ สิ่งที่หวังก็มีเพียงจะสามารถใช้เวลาที่มีอยู่ ทำเพื่อ
ท่าน ที่จริงแล้วมีพลังที่ข้ารู้สึกได้จากท่านมันคือสิ่งที่เรียกว่าปณิธานหรือเปล่านะ
หืม ทำไมเจ้าถึง
โธ่ ถ้าเป็นแฮแทที่เรียนในสำนักมาถึงสามปี ก็ต้องท่องจำได้อยู่แล้ว ทำไมจะไม่รู้เรื่องนั้นกันล่ะ ในขณะเดียวกัน ข้าก็อยากจะรู้ตอนจบเอามากๆเลยล่ะ ว่ากันว่าสิ่งที่มีเพียงความแข็งแกร่ง ก็ง่ายต่อการแตกหักเช่นกัน
ว่าไงนะ
ไม่มีอะไรหรอกท่าน ใกล้จะถึงตำหนักหลวงแล้ว รีบสาวเท้ากันเถอะ
เอ่อ ทุกคน เกมมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะอัปเดต เอาล่ะ เกมน่าจะอัปเดตแน่นอน